สวัสดีครับผมจิกิดูไปดูปูนาวันนี้ไม่ได้มาเล่นเกมนะฮะวันนี้จะมาแนะนำเกมที่น่าเล่นบน Nintendo Switch นะครับเกมนี้จะเป็นเกมอะไรใน part นี้นะครับไปติดตามรับชมกันครับและแล้วก็มาถึงคิวของเจ้านี่นะฮะเกมนี้เลยนะฮะ ninety-nine Vidas นะฮะเกมนี้เป็นเกมแนวผจญภัยต่อสู้ด้านข้างนะครับถ้าใครเคยเล่น ninety nine ในเครื่อง Super Famicom หรือเครื่อง Famicom นะครับ เอฟ อาร์ สมัยก่อนนะครับยุค เก้าสิบ ก็อาจจะถูกใจเกมนี้นะครับลองไปดูกันว่าเกมนี้มีอะไรให้เราได้เล่นกันบ้างนะฮะอ่าเดี๋ยวผมจะออกก่อนนะครับค้างไว้นะครับเปิดมาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับมาดูว่ามีอะไรบ้าง Local Online Option Extra และ Achievement นะฮะมาดูที่ Option ก่อนนะครับสามารถปรับเสียงปรับเอฟเฟกต์ปรับภาษานะครับภาษามีสองภาษานะฮะคัต cutscene นะฮะจะเปิดหรือจะปิดนะครับอันนี้ของเพื่อนนะครับแล้วก็ระบบสั่นนะฮะสามารถปรับแต่ง control ได้นะฮะอ่าจะเลือกแบบเป็นแปดบิตภาพสมัยไหนนะฮะอ๋อมีให้เลือกเยอะเลยนะวินเทจก็มี original ก็มีนะฮะแปดบิตแบบทีวีสมัยเก่านะฮะเอาว่าผมใช้แบบ original แล้วกันนะครับ Extra มีอะไรแกลเลอรี่นะฮะมีแกลเลอรี่ให้เราได้เลือกดูนะฮะต้องการออก Tutorial แล้วก็ต่อมาก็เป็นเครดิตนะฮะก็จะเป็นเครดิตของผู้สร้างนะฮะ skip ผ่านไปนะครับตรงนี้ก็เป็น achievement นะฮะที่เราจะปลดล็อกนะครับตรงนี้นะฮะมาดูระบบการเล่นบ้างนะฮะสามารถเล่นออนไลน์ได้นะฮะแต่ว่าไม่รู้จะมีคนเล่นหรือเปล่านะผมเอาแบบเล่นคนเดียวแล้วกันนะครับ และตัวเกมก็ได้ใส่แบบ Arcade Story Mode Remix Mode แล้วก็ Versus Mode นะฮะ Story Mode นี่ก็คือเป็นเนื้อเรื่องนะครับ Arcade Mode นี่ก็น่าจะเล่นกัน สี่ คนนะครับ เกมนี้แนะนำบอกได้เลยว่าเล่นกัน สี่ คนนะฮะ Normal Hard มีให้ปรับอีกนะครับ ไปแบบ Normal นี่นะครับ เราเลือกได้นะฮะ เกมนี้สามารถเล่นพร้อมกันได้ สี่ คนนะฮะ เราเลือกตัวละครได้นะ อ่า แต่ละตัวละครจะมีท่าไม้ตายไม่เหมือนกันนะครับ บางคนจะมีธาตุไฟ บางคนจะมีธาตุน้ำ น้ำแข็ง อะไรประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้ก่อนนะ ลองดูเลือกมาตัวหนึ่งอ่ะ เลือกคิงก็แล้วกันนะครับ ถ้าใครมีพี่น้องนะครับ เล่นพร้อมกันได้นะฮะ สี่คนออนไลน์ก็เหมือนกันนะครับ ตัวละครก็จะมีให้ปลดล็อกนะครับ อีกนะฮะ ที่สีดำๆนี่นะฮะ สังเกตนะฮะ ด้านล่างตรงนี้นะครับ จะเป็นธาตุของแต่ละคนนะครับ คนนี้เป็นธาตุน้ำใช่ไหม คนนี้เป็นสายฟ้า Thunder นะฮะ นี่เป็น Earth น่าจะเป็นดินนะ เป็นโลก ไฟ ไฟนะครับ อันนี้ยังไม่บอกนะครับ นี่เป็นธาตุน้ำเหมือนกัน Thunder แต่เป็นรูปผู้หญิงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะเลือกธาตุสายฟ้าดีกว่านะ เป็นคนนี้ดีกว่านะ ไป confirm นี่นะฮะ เป็นเกมแนวต่อสู้ด้านข้าง จะมีศัตรูออกมานะครับ อ่ะ เราก็ต่อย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  กดต่อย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  เหมือน Mighty Number Nine ฮะ Mighty Number Nine อุ้ย ใครชื่นชอบเกมแนวต่อสู้ด้านข้างแบบ สิบหก บิต แปด บิตนะฮะ ลองหามาเล่นได้นะครับ อุ้ย โดนจับ โดนจับกระแทก เดี๋ยวขอใช้ท่าพลัง อืม นี่เห็นไหม ท่าอะไรของมันเนี่ย เดี๋ยวขอใช้ท่าสูตร อืม จับ โอ้โห มีท่าสูตรมาด้วย แต่ละคนท่าสูตรจะไม่เหมือนกันนะฮะ ไป let's go ตรงนี้ก็จะมีของให้เราได้เก็บนะฮะ อ่ะ เติมพลังซะหน่อย มา ต่อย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 เก็บมา ไปไปเดินไป ลุยตะลุยต่อไป เวลาก็จะจับนะฮะ เก้าสิบสอง นาที เก้าสิบเอ็ด นาที ถอยนับถอยหลังเรื่อยๆนะฮะ คอมโบ แปด คอมโบ เก้า อืม สิบเอ็ด ต่อเนื่อง สิบสาม สิบสี่ สิบหก คอมโบต่อเนื่อง คอมโบต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะฮะ อ่า เราหยุดแล้วก็จะไม่ได้คอมโบต่อนะฮะ มันก็จะมีศัตรูเดินเข้ามาเรื่อยๆนะฮะ ต่อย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  เกมนี้เป็นสไตล์บราซิลนะฮะ เกมคนพัฒนาน่าจะเป็นชาวบราซิลใช่ไหม เกมนี้ ไป let's go พอเราต่อยเสร็จแล้ว เราก็จะเดินไปด่านอื่นได้นะฮะ เดินไปเรื่อยๆนะฮะ จนกว่าจะถึงหัวหน้านะครับ อุ้ย ต่อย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  เกมนี้เล่นได้ถึงสี่คนนะฮะ ถ้าเล่นกับเพื่อนน่าจะสนุกนะครับ เกมอาจจะสั้นไปหน่อยแต่ว่า ก็เล่นได้เพลินเลยทีเดียวนะครับ เกมนี้เหมาะกับถ้ามันลดราคานะครับใน eShop ก็ผมว่าน่าจะหามาเล่นนะครับ ควรหามาเล่นเกมนี้นะฮะ แต่เกมนี้ลดบ่อยนะราคา อืม เก็บของอะไรได้บ้างเนี่ย ไม่ได้เลย วิ่ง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 เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย มันมากันสองคน โอ้โห ตัวเบ้อเร่อเลย อุ้ย ไม่ต่อย ผมไม่กลัวหรอก ผมไม่กลัวหรอก อืม ชาร์จพลัง สายฟ้า เอ้า ต่อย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  เข้ามา เข้ามา อุ้ย โอ้โห มันใช้พุงกระแทก อืมอืมต่อยต่อย ผมไม่กลัวหรอกมา ผมเหมือนน้าเน็กมาครับ ผมน้าเน็กมานะครับ อืม นี่แน่ ต่อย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  มานี่แน่จริงอ่ะ อ๋อ อ่า มีของให้เราได้เก็บนะครับ เฮ้ย อาวุธเก็บได้ โอเค มาจากด้านข้าง เฮ้ย ใครมันอ้วกวะนะ อืม ต่อยมาเข้ามาดิฟาด ฟาดดิครับ ก็ฟาดดิครับ ฟาดดิครับ โอ้ย มันสไลเดอร์มา เก็บอีกที ฟาด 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 ไม่ยั้ง ฟาดไม่ยั้งนี่แน่ ฟาดไม่ยั้ง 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 โอ้ย ไม้หลุดไปแล้ว หมด โอ้โห อืม เอามา โห ท่าเอฟเฟกต์เหรอเนี่ย ถ้าไม่ตายเหรอ ช็อต อืม ไอตัวนี้ตายยาก ยังไม่ตายอีกเหรอ ไป เฮ้ย อะไรอะ รถมา วิ่ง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  เอ้า มันดักขวางหน้าทำไม รถมันกำลังมา อย่ามาขวางดิวะ อย่ามาขวางได้ไหม เอ้า ยังไม่ตายอีกเหรอ อืม ไอ้ดำ ไอ้ดำ อืม ต่อยซะปากเบี้ยวเลย นี่แน่ เฮ้ย ไปเร็วๆดิวะ รถ รถมา เฮ้ย โอ้โห สไลเดอร์มา นักฟุตบอลหรือเปล่าเนี่ย มาก็ไอ้อ้วน เฮ้ย รถบีบแตรไล่มาแล้ว อุ้ย มันสไลเดอร์ มันสไลด์มา สงสัยจะเป็นฟุตบอล อุ้ย โดนจับ อื้อหือ อืม ชาร์จพลัง ปั๊บ เฮ้ย รถมาแล้ว โอ้ย โอ้โห มันเตะตัดขา อืม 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 ไป วิ่งดิ วิ่งดิ วิ่งหนี วิ่งหนี เอ้า มันดักหน้าไว้อีกแล้ว อืม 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 เตะได้นะครับ อืม อืม โอ้ยโดนชนโอ้โหตายไปแล้วก็เราก็จะมีกระโดดลงมาอีกนะฮะ ชีวิตเรามีตอนนี้เหลือสี่นะครับ รูปหัวใจ โดนชนรถก็มาแล้ว เฮ้ยมันเข้ามาใกล้แล้วรถอ่ะ อืมตายหรือยังเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยคืออะไรอ่ะโอ้โห โอ้โหแก๊ง เดดล็อก ขอชาร์จ โอ้ชาร์จพลังไม่ได้ เอาไป ถ้าสูตรช็อตไปเลยเรียกฟ้าผ่ามา อืมยังไม่ตายอีกเหรอยังไม่ตายอีกเหรอ ยังไม่ตายอีกเหรอ เฮ้ย โดนจับข้างหลัง ชอบเข้าข้างหลังหรือไงนี่อุ้ยอุ้ยโอ้โห มาสองทิศสองทางเดาใจไม่ถูกแล้วอุ้ย มีดฟัน อืมอุ้ย อืมอืมข้างหลังก็มานี่ก็ก็มาดิครับอยู่ข้างเดียวกันแล้วฝั่งเดียวกันแล้ว เฮ้ยล้มไปยังหวีผมได้เลย อืมอืมอืมชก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 เฮ้ยมันยังหวีผมมันยังหวีผมอีกเหรอมีเวลาหวีผมอีกเหรอฮะมีเวลาหวีผมเฮ้ยมานี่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 ครับโอ้ยมันมากันสองคนโอ้ยมาแล้วสองคน ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนต้องขออภัยด้วยนะครับ อืม อืม ชาร์จพลังแป๊บ ปล่อยพลังกดปุ่ม อาร์ นะครับ ไอ้นักฟุตบอลมาเยอะ อือหือ อืม มีพลังเว้ย มีพลังเว้ย ไอ้โอ้โหโดนนักฟุตบอลเตะ ไป ตรงนี้มีกล่องให้เก็บ อะไรขวด เก็บมา มีขวดไว้ฟาด ไม่กลัวแล้วโอ้โหนักฟุตบอลมาสองคนอื้อหือ ไอ้ลุงคนนั้นเดินผิวปากไปได้ไงเขาต่อยกันอยู่เนี่ยเห็นไหม อืม ขอช็อตใส่พวกมันแป๊บ ไอ้อ้วนไอ้อ้วนโอ้โหนักฟุตบอลมาอีกสองอืม อืมกระโดดจับถีบไปเลย อุ้ยมันสไลด์มา อืมอุ้ยโอ้โห ขอต่อยอ้วนแป๊บนึงหันมาต่อยนักฟุตบอลต่อยอ้วนอีกทีนึงแล้วหันมาต่อยนักฟุตบอลต่อต่อยอ้วนต่อต่อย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 นี่ โอ้ยอ้วนมาอ้วนมาอุ้ยโอ้ยไอหวีผมไอหวีผมมากันแล้ว อืมเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยมันใช้มีดอะ ใช้มีดหรือใช้หวีก็ไม่รู้โอ้โหโดนจับกระแทก อืม อุ้ยโอ้โห อะไรวะเนี่ย จะถึงบอสหรือเปล่าเนี่ย ต้องอยู่ฝั่งเดียวกันอุ้ยอือหือ เอ้า ขอชาร์จพลังแป๊บ โอ้โห กว่าจะถึง ก็ใช้เวลาค่อนข้างนานเหมือนกันนะฮะ อืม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 ต่อยต่อยต่อยเกมนี้ไม่มีอะไรนะต่อยอัดแหลกซัด อืมซัดแหลกแจกหมัดอย่างเดียวเกมนี้ ถ้าใครชื่นชอบเกมแนว บุก ต่อสู้ ด้านข้างนะครับ ลองหามาเล่นกันนะครับเกมนี้นะครับเล่นได้ถึงสี่คนนะครับ อืมต่อยเข้าไปต่อยต่อยนี่ไง ยังหวีผมอีกเหรอเฮ้ย ใช้หวีหรือใช้มีดก็ไม่รู้นะที่มาฟาดเราน่ะ อืม เฮ้ยน่องไก่ พลังเต็มน่องไก่ โอเคเฮ้ย ถึงบอสแล้วใช่ไหม โอ้ นี่มันนักฟุตบอลในตำนานนี่นะฉีกเสื้อออกมาเป็นซูโม่โอ้โห ร่างเบิ่มเลยพี่ บ๊อบโอเว่น เป็นบอสของด่านนี้นะฮะ มีขีดพลังอยู่ข้างล่างให้เราต้องต่อยโอ้โหเขาถีบเรามา โอ้โห โอ้โหเฮ้ยมันเป็นไรวะนะ ช่วงนี้ช่วงนี้อัดช่วงนี้อัดช่วงนี้ต้องอัดอัด หลบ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  โอ้โหเราเข้าไปอัดมันไม่ได้อ๋อต้องให้มันเป็น ขึ้นแบบนี้ก่อนอุ้ย ต้องล่อมันต้องล่อมันต้องล่อมันอุ๊บอืม อืมเฮ้ย ต้องล่อต้องล่ออุ้ยโอ้โห โดนพี่แกชก จากนักฟุตบอลกลายเป็นซูโม่ร่างเบลเลอร์โอ้โหต่อย เอาแล้วมามามา อืมชกด้านหลังชกด้านหลัง อืม ใช้ท่านี้ได้ไหม เฮ้ยเฮ้ย อย่าตามมาดิวะ อืม น่าจะยุบสักหน่อยหนึ่งนะ น่าน่าจะยุบโอ้โหโดนชก เหลืออีกตัวหนึ่งเว้ย เหลืออีกตัวหนึ่งเว้ย โอ้โห อืมขอใช้พลังแป๊บหนึ่ง มาฟ้าผ่ามันมาเลย เอ้า โอ้โห มันเรียกเพื่อนมา โอ้โห เอาแล้ว ตอนนี้แหละ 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 อุ้ย อื้อหือ มันเหลืออีกหน่อยเดียว หลบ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  วิ่ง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  วิ่งให้พ้น เออ หลบหลบ อุ้ย อุ้ย โอ้โห เฮ้ย มันมาแล้ว มันมาแล้ว วิ่ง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  หลบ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  วิ่ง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  มันเหลืออีกหน่อยเดียวจะตายแล้ว อื้อหือ เราจะตายแทน อุ้ย นี่แหละ อืม โอเค เรียบร้อย เราชนะไปแล้วนะฮะ Stage Clear นะครับ เกมก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ แล้วก็เราจะเพิ่ม อัพได้นะฮะ จะเพิ่มอัพได้นะครับ confirm ไป จะใช้ท่าหมัด จะใช้ท่าต่อยอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็เป็นประมาณนี้นะฮะ เกมนี้ ถ้าใครสนใจก็ลองหามาเล่นนะครับ เกมนี้เล่นได้สี่คนนะครับ ninety-nine Vidas The Game นะครับ สามารถต่อสู้กันเองก็ได้ด้วยนะครับ เกมนี้นะฮะ สี่คนนะครับ เอาเป็นว่าขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง สิบหก Geek Channel ด้วยนะฮะ จะมีคลิปเกมมาแนะนำให้ท่านได้ดูเรื่อยๆนะฮะ ถ้าใครชื่นชอบเกมไหน ถ้าใครสนใจเกมไหนก็ลองไปพิจารณาการตัดสินใจเอาเองแล้วกันนะครับ นี่เป็นแนวทางในการเล่นนะฮะ ของเกม ระบบเกมนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ สำหรับวันนี้ผมจิกิดูไปดูนา นักเล่นเกมอันดับบ๊วยที่ห่วยที่สุดในโลก ต้องขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีครับ